มาไขข้อสงสัยกันดีกว่านะครับเบจิต้านั้นเริ่มรักบลูม่าเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งลูกของตนเองตอนไหนกันแน่นะครับเพราะว่ามันก็ดูแปลกๆหน่อยนะมันมีช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันเยอะโอเคเราลองมาสรุปเรื่องราวตรงนี้กันดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง dragonball ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเบาๆจะเอาใจแฟนคลับป๋าเบกันบ้างดีกว่าซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้หลายต่อหลายคนนั้นนะครับรักเบจิต้านะครับหรือว่าชื่นชอบตัวละครเบจิต้ามากยิ่งขึ้นกับการที่เบจิต้านั้นนะครับเป็นเต้าแห่งความรักเลยก็ว่าได้นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเบจิต้านั้นก็เป็นคนไม่ค่อยจะสนใจไม่รักลูกรักเมียนะครับไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเก่งนะครับและชนะนะครับเจ้าคาคารอตให้ได้แต่หลายคนก็เกิดคำถามแหละครับว่าสรุปแล้วเบจิต้านั้นเนี่ยรักบลูม่าหรือเปล่าแล้วก็ไปเริ่มรักตอนไหนไอประเด็นที่ว่ารักบลูม่าหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยแล้วแหละเพราะว่าเบจิต้าของเรานั้นนะครับก็จัดหนักจัดเต็มให้กับเมียนะครับแบบเต็มๆเลยนะครับเรื่องความรักของเขาที่มอบให้กับเมียแต่โอเควันนี้เนี่ยเราจะมาลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าช่วงไหนกันแน่นะที่เบจิต้านั้นนะครับเริ่มที่จะหลงรักนะครับในตัวของบลูม่านะครับและความรักที่มอบให้กับบลูม่านั้นมันเลอค่ามากแค่ไหนแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับ dragonball ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครติดตาม dragonball มาจะทราบละครับว่าเรื่องราวความรักระหว่างบลูม่ากับเบจิต้านั้นนะครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันก็มาด้วยความบังเอิญอีกทั้งนะครับทั้งสองคนต่อให้มีลูกกันแล้วนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ายังเป็นรักข้างเดียวนะครับที่บลูม่านั้นยังมอบความรักให้แก่เบจิต้าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นส่วนเบจิต้านั้นก็ no สน no care นะครับสนใจที่จะฝึกเพื่อจะเป็น super ไซย่าให้ได้โดยจุดเริ่มต้นนะครับการปฏิสนธินะครับการแลกแลคโตบาซิลัสกันระหว่างเบจิต้ากับทางด้านของบลูม่านั้นนะครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็อ้างอิงนะครับจากคำบอกเล่ามาจากทรังอนาคตแล้วกันเนาะก็คือทรังบอกว่ายำชานั้นนะครับแอบนอกใจนะครับบลูม่าก่อนส่วนบลูม่านั้นที่เปลี่ยวเหงาสุดๆเลยนะครับก็รู้สึกเห็นใจเบจิต้านะครับที่เป็นหนุ่มเปลี่ยวเหงาด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้ทั้งสองคนนี้ก็เลยเกิดสัมพันธ์รักกันก็เลยเกิดเป็นหนูน้อยทรังคุงขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนในตอนนั้นนะครับทั้งสองคนไม่ได้แต่งงานนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้แต่งงานนะก็เหมือนนะครับเป็นการอยู่ด้วยกันนะครับปกติทั่วไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าต่อให้มีทรังนะครับเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้วนะครับแต่ว่าเบจิต้าก็ไม่ได้สนอะไรเขานั้นก็มุ่งมั่นในการฝึกฝนนะครับเพื่อจะเป็น super ไซย่าให้ได้เพราะว่าในช่วงตอนนั้นเนี่ยเบจิต้าของเรานั้นนะครับก็ชี้ช้ำกระหล่ำปีอยู่นะเพราะว่าทางด้านของเบจิต้านั้นเห็นว่าโกคูก็เป็น super ไซย่าได้อีกไหนนะครับเด็กที่มาจากอนาคตแปลกๆเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าทรังเป็นลูกตัวเองเนี่ยก็เป็น super ไซย่าได้ป่าเบเรานั้นนะครับก็คือฝึกฝนอย่างหนักเลยนะครับเพื่อจะเป็น super ไซย่าให้ได้และในท้ายที่สุดแล้วก็สามารถเป็นได้นะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ห้าวส้นทีนนะครับสุดๆเลยในเรื่อง dragonball ในช่วงเวลานั้นและสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยที่มีทรังนะครับเบจิต้าก็ไม่ได้รักลูกรักเมียสักเท่าไหร่นะครับกับการที่บลูม่านั้นนะครับอยากเอาเด็กมาดูการต่อสู้นะครับแต่เกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเบจิต้านั้นไม่ได้สนใจที่จะช่วยเหลือบลูม่าแล้วก็ลูกของตนเองเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าทรังอนาคตนั้นต้องรีบไปช่วยเหลือนะครับไม่งั้นตายแน่นอนนะ ซึ่งไอนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเป็นการยืนยันว่าในช่วงแรกๆตั้งแต่ภาคเซลเลยเนี่ยเบจิต้านั้นยังไม่ได้รักนะครับในตัวของบลูมาหรือว่าลูกของตัวเองเลยด้วยซ้ำซึ่งถามว่าและเบจิต้านั้นเริ่มรักนะครับในตัวของลูกของตัวเองอย่างทรังแล้วก็ทางด้านของบลูมาเนี่ยตอนไหนการอ่านถ้าทรังเนี่ยชัดๆเลยนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทรังนั้นเสียชีวิตนะครับจากการที่ถูกเจ้าเซลนั้นโจมตีเข้ามาและแบบว่าตัวทะลุเลยนะครับเบจิต้าเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เสียสติสุดๆเลยนะครับเข้าต่อสู้นะครับกับทางด้านของเซลนะครับแบบบ้าคลั่งเลยนะครับแบบเองทำลูกข้าทำไม ซึ่งอันนี้นะครับเป็นข้อบ่งบอกหรือว่าชัดเจนเลยแหละครับว่าเบจิต้านั้นน่ะก็คือเริ่มชอบนะครับเรียกว่าเริ่มชอบแล้วเป็นว่ารักลูกของตัวเองนะครับเริ่มเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ใจตัวเองไง feel แบบเป็นเจ้าชายชาวไซย่าฉันต้องหยิ่งต้องเก๊กคืออันนั้นเป็นเหตุการณ์หลักๆเลยนะครับที่เราทราบแหละครับว่าเบจิต้านั้นนะครับรักลูกตัวเองนะครับอย่างครั้งเนี่ยตั้งแต่เหตุการณ์นั้น ส่วนจุดไหนนะครับที่เป็นจุดที่ชัดเจนนะครับว่าเบจิต้านั้นรักลูกของตัวเองจริงๆนะครับผมว่าก็คงจะหนีไม่พ้นกับเหตุการณ์นะครับที่เบจิต้านั้นยอมจะตายนะครับก็คือจะใช้ท่าระเบิดตัวเองในการจัดการจอมมารบู แล้วก็ขอกอดทรังเป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ผมว่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเบจิต้านั้นนะครับก็คือรักลูกสุดๆแล้วล่ะก็คือเป็นลูกชายของตนเอง ส่วนประเด็นของบลูมานั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเบจิต้านั้นเนี่ยก็คือเริ่มจะรักเมียตัวเองนะครับอย่างบลูมาเนี่ยก็น่าจะช่วงเหตุการณ์นะครับในภาคจอมมารบูนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้มีการบ่งบอกนะครับหรือว่าแสดงความรักที่ชัดเจน เนื่องจากว่ามันก็ติดพันการต่อสู้อยู่นะครับแล้วก็ด้านความรักเนี่ยก็มุ่งเน้นไปทางทรังมากกว่า ก็คือแต่ถ้าหากว่ามองดูภาพรวมๆแล้วผมว่าช่วงนั้นน่ะเริ่มรักแล้ว แต่ถ้าพูดถึงว่าการแสดงอาการอย่างชัดเจน ว่ารักเมียของตัวเองสุดๆนั้นนะครับหรือว่าแอบหวงเมียของตัวเองนะครับก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านของโกคูนั้นนะครับแอบไปดีลนะครับกับท่านไคโอชินรุ่นเก่า แบบว่าเดี๋ยวจะให้บลูมานั้นนะครับมาหานะครับ feel แบบนั้นนะครับเบจิต้าเราก็โกรธแล้วครับเฮ้ยทำไมมาดีลเมียข้าแบบนี้เนี่ยทำไมไม่เอาเมียเองวะอันนั้นนะผมว่าเป็นเหตุการณ์ที่เริ่มชัดแล้วว่าเบจิต้านั้นนะครับเริ่มจะหึงหวงเมียตัวเอง และที่แบบว่าชัดสุดๆเลยนะครับก็คงจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงต้นๆของ dragonball super นะครับหรือเอาง่ายๆนะครับก็เป็น movie dragonball แซนะครับ Battle of God นะครับในตอนนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเบจิต้านั้นก็เริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับและเขานั้นนะครับก็รักเมียสุดๆเลยนะครับที่แบบว่าแสดงอย่างชัดเจน ก็ตอนที่บลูมานั้นโดนบิลตบไปนะครับเบจิต้าของเราก็ของขึ้นสุดๆเลยนะครับจากที่ว่าสู้บิลไม่ได้นะครับใจเนี่ยแบบกลัวบิลอ่ะไม่อยากจะสู้เลย แต่เมื่อเมียสุดที่รักนั้นโดนตบนะครับพี่แกนะครับก็ยำใหญ่ซัมเมอร์เซลเลยนะครับวิ่งเข้าไปนะครับโจมตีใส่บิลนะครับเรียกได้ว่าบิลในตอนนั้นถึงแม้จะเก่งนะครับก็มีเละเหมือนกันเลยนะครับก็คือโดนโจมตีหนักๆอันนั้นแหละเป็นการแสดงความรักอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าเขานั้นรักเมียเขาสุดๆโอเค ทุกคนคงจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นความรักของเบจิต้าที่มอบให้กับไม่ว่าจะเป็นลูกของตัวเองอย่างทรังหรือบลูมานั้นจุดไหนกันบ้างนะครับแล้วก็พี่มันชัดเจนสุดๆเลย ก็ตอนที่นะครับเบจิต้านั้นเนี่ยไม่ยอมไปแข่งนะครับในศึกจักรวาล 12 จักรวาลนะครับเพราะว่าอยากจะเฝ้าเมียตัวเองก่อนนะครับก็คืออยากให้เมียตัวเองนั้นคลอดก่อนนะครับอยากจะดูแลนะครับไอ้นี่แหละเป็นการแสดงความห่วงใยสุดๆเลยเพราะแม้ถึงว่าเขานั้นจะชอบในการต่อสู้ แต่คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยไปแล้วครับไม่เอาหรอกเมียครับช่างเมียก่อนนะครับสู้ก่อนนะครับอยากจะเก่งกว่าเพื่อน แต่ตอนนี้นะครับเขาเลือกที่จะตัดใจนะครับในเรื่องที่จะต่อสู้ แต่ว่าจะรอนะครับให้เมียตัวเองนั้นคลอดลูกออกมาก่อนนะครับและเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วนะครับเป็นบลานะครับเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มจอมห่วงลูกสุดๆเลยนะครับให้ใครมาจับเนี่ยก็โกรธนะครับเรียกได้ว่าเป็นพ่อที่ดีเลยนะครับแตกต่างจากคนบางคนแถวนี้นะเรียกว่าโกคูเรานั้นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ก็ถือว่าเป็นบทสรุปแล้วกันนะครับเรื่องราวความรักนะครับของเบจิต้าที่มอบให้กับบลูมานะครับแล้วก็ลูกของตนเองนะครับเพื่อนๆประทับใจฉากไหนมากที่สุดเลย ที่เบจิต้านั้นนะครับรักลูกของตัวเองนะครับหรือว่าบลูมาสุดๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยเพราะจริงๆแล้วมันก็มีหลายฉากนะที่น่าประทับใจมากๆ และเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็ชื่นชอบเบจิต้าจากจุดนี้ด้วยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมคลิปอะไรคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวมังงะตอนใหม่เนี่ยก็จะมาและวันที่ 19 นี้นะครับก็รอในการรับชมได้ก็เดี๋ยวทุกท่านได้รับชมแน่นอน และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ